ไอ้เฮียไทม์ไอ้ไอ้เสี่ยไทม์มันทักมาคุยกับผมเว้ยไทม์มันฝากบอกว่าถ้าถ้าจะเอารถอะเอาโอนมาอีกสามหมื่นเดี๋ยวเอาให้เลยผมบอกอะ ไอ้เฮียมึงบอกมึงจะประมูลคือพวกกูเนี่ยพวกกูเนี่ยเป็นคนที่ช่วยออก กูพวกกูไม่ใช่คนที่อยากได้รถส่วนตัวกูกูก็มีอยู่แล้วสองคัน ไม่มี airdrop อ่ะคนดูเดี๋ยวผมไปโอดินก่อนไอ้เฮียไทม์ไอ้ไอ้เสี่ยไทม์มันทักมาคุยกับผมเว้ย ไอ้เสี่ยไทม์มันทักมาคุยกับผมเว้ย ผมเปิดให้ดู คนดูรู้ไหม ไอ้แจ็คมันโทรมาบอกผมว่าอะไร ไอ้แจ็คมันโทรมาบอกผมว่า <coughs> ไทม์มันฝากบอกว่าถ้าถ้าจะเอารถอะเอาโอนมาอีกสามหมื่นเดี๋ยวเอาให้เลยผมบอกอะ ไอ้เหี้ยมึงบอกมึงจะประมูลคือพวกกูเนี่ยพวกกูเนี่ยเป็นคนที่ช่วยออก กูพวกกูไม่ใช่คนที่อยากได้รถส่วนตัวกูกูก็มีอยู่แล้วสองคัน กูมีทั้งโคนิเซกทั้งมาแตงรถประมูล กูกูต้องเอาอะไรอีกกูต้องซื้อเพิ่มอีกคันใช่ไหมเนี่ยกูถึงจะได้ใช้เนี่ยกูต้องโอนให้อีกสามหมื่นใช่ไหมกูถึงจะได้ใช้ กูถามหน่อยดิ คือรถอะตัวมึงเองอะมึงบอกมึงจะประมูลเออเงินมึงขาดก็ช่วยออกหมื่นห้าอ่ะช่วยออกแล้วแล้วทำไมทีเนี้ยพอจะใช้รถทำไมมันถึงจะมามีปัญหาที่อะไรขนาดนี้วะกูอยากรู้ มึงจะให้กูโอนไปสามหมื่นเพื่อที่จะเอารถให้กู กลับกันมึงโอนให้กูหมื่นห้าแล้วมึงเอารถไปเลยมันมันมันไม่ดีกว่าเหรอวะ แล้วไม่ต้องมีที่อะไรติดใจกัน มึงโอนให้กูหมื่นห้าแล้วมึงเอารถไปเลย ไม่ใช่ว่าแบบว่ามึงจะให้กูโอนให้มึงเพิ่มอีกสามหมื่นแล้วมึงเอารถให้กูมันไม่ใช่ ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน คือไอ้แจ็คกับมันโทรมาหาผมตอนสามทุ่มครึ่ง ไอ้อาร์มไอ้แจ็คกับมันโทรมาบอกว่าเสี่ยธามเข้ามาคุยนะบอกว่า ก็เอามาอีกสามหมื่นโอนมาอีกสามหมื่นเอารถไปเลยบอกไอ้เหี้ยตลกแล้วตลกแดกแล้วอันนี้อันนี้ตลกแดกแล้วให้โอนเพิ่มอีกสามหมื่น
อยากใส่เสื้อ Aika Hiroshi แล้วเว้ยโยย
รอครับ มันปิด pre-order ไปยังวะเพื่อนผมอะผมยังไม่รู้มันปิด pre-order ไปหรือยังนะ กูเลยอยากกูเลยตั้งคำถามว่ามึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย มึงจะให้กูโอนเพิ่มอีกสามหมื่น เดี๋ยวเราดูที่ผมคุยกับเขาดิ สามหมื่นอะถามว่ากูโอนได้ไหมกูโอนได้นะเศษตังค์หลังตู้เย็นเลยไอ้เหี้ย แต่คือแบบมึงเข้าใจว่าแบบมันเสียความรู้สึกป่ะอีกอย่างนึงคือมันหมดไปเยอะแล้วอะผมไม่รู้ผมซื้อมาผมจะเอามาทำอะไรอะ ผมสู้เอาสามหมื่นไปไปแบบไปเติมกาชงเติมกาชาแบบไปขึ้นของเพิ่มทำบัตรประกันเพิ่มทำเกาะทำยาเพิ่มไม่ดีกว่าเหรอวะไอ้เหี้ย ให้กูเอามาทำเหี้ยอะไรรถประมูลกูก็มีของกูสองคันแล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่เงินแก๊งเลยเงินกูล้วนๆไอ้สัตว์ เงินกูล้วนๆเลย ก็สองคันแล้ว กูจะมาทำเหี้ยอะไรอีกกูถามเลยดิ ไอ้เหี้ยจะให้กูโอนเพิ่มอีกสามหมื่นมึงสู้แบบว่ามึงโอนกลับมึงมึงโอนกลับมาให้กูอ่ะหมื่นห้าแล้วมึงเอารถไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ มึงจะให้กูซื้อจะให้กูซื้อทำเหี้ยอะไรกูไม่เข้าใจ ไอ้สัตว์ เฟยยังเถื่อนเถื่อนดิไอ้เหี้ยกูลองขับเมื่อวาน กูลองขับเมื่อวาน เย็ดเป็ดกูไม่รู้แม่งแบบแม่งคิดเหี้ยอะไรอยู่แบบตัดกะแบบโง่ๆอ่ะไอ้เหี้ยกูจริงๆกูว่ากูจะไม่ด่าแล้วจริงๆกูว่าจะไม่ด่าแล้ว กูจะไม่ด่าแล้วไอ้สัตว์แม่งเอาให้กูด่าจนได้อ่ะ กูจะไม่ด่าแล้ว กูจะไม่ด่าแล้ว ไอ้เรื่องเงินน่ะไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ยแต่มันเสียความรู้สึกเว้ยไอ้เหี้ยคือแบบมึงเข้ามาอยู่ในแก๊งกูอะโอเคคือผมไม่สนหรอกนะใครมา แบบมันอารมณ์ไม่ต่างจากไอ้ไซบีเรียนอะไอ้เหี้ยพูดตรงๆเลยคือถ้าเอาตามหลักเลยนะแบบ ผมไม่สนหรอกนะว่าใครจะมาเร็วใครมาช้าใครมาก่อนใครมาทีหลังแต่ผมมองว่าแบบว่าแม่งคือคนในแก๊งเว้ยมันมันมันคือคนในครอบครัวคนในแก๊งอะกูให้ใจมึงบอกว่ามึงอยากประมูลสักคันนึงมึงบอกมึงมีงบเท่านี้เท่านี้แต่พอประมูลมางบมึงขาดอะกูช่วยออก พอกูช่วยออกไอ้เหี้ยแล้วทำกับพวกกูอย่างนี้ แทนที่แบบว่าเอออ่ะพวกกูช่วยออกมีแบบมาทงมาถามว่าเอ้ยสายฟ้าเอารถไปใช้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเอานะวันนี้เอาไปใช้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเอานะ เฮ้ยวันนี้เอารถไปใช้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมให้เพื่อนผมมาเอากุญแจรถนะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมให้เพื่อนผมมาเอารถนะวันนี้เอาไปใช้ไหมไม่มีสักคำไอ้เหี้ย แถมพอกูจะใช้บอกก็เอาเพิ่มมาสามหมื่นดิแล้วเอารถไปเลยพ่อมึงอะไอ้เหี้ย ก็มองในมุมกลับกันไหนเหี้ยมึงโอนกลับมาให้กูหมื่นห้าแล้วมึงเอารถไปเลยดีกว่า กูสู้ไปเติมกาชากูไปรอประมูลรถเดือนหน้าดีกว่าไอ้เหี้ยกูไม่เอาหรอกไอ้เหี้ย มันซื้อ หกสิบเค พี่พี่ซื้อต่อ สี่สิบห้าเค คุ้มนะคุ้มตรงไหน มันอาจจะคุ้มในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับแต่แต่ผมถามเลยว่าเนี่ยไอ้เงินตรงเนี้ยที่ผมโอนเพิ่มอีก สามหมื่น บวกอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน อ่ะเป็น สี่หมื่นห้าพัน กูสู้เอา สี่หมื่นห้าพัน น่ะกูเอา สี่หมื่นห้าพัน นั้นน่ะไปเติมกาชาแล้วกูเอาของในกาชาไปขายอ่ะกูกลัวมาประมูลรถ ไอ ซี อ่ะกูได้เพิ่มอีก สองสาม คันเลยนะเว้ยจริงๆ เฮีย เสียกำมารอปะเนี่ย กูว่าจะไม่ด่าแล้วแม่งให้กูด่าจนได้ไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน แล้วไม่มาคุยไม่เฮียอะไรเลยนะหายไปเลย แล้วมีการฝากฝากบอกด้วยนะฝากฝากบอกเพื่อนผมมาบอกบอกว่าโอนเพิ่มอีกสามหมื่นเอารถไปเลยบอกพ่อมึงอ่ะไอ้เฮียมึงคิดเฮียอยู่เนี่ย กูจะไม่ด่าแล้วไอ้เฮียแม่งเอาให้กูด่าจนได้ไอ้สัตว์ เย็ดเป็ดถ้าเป็นเงินนอกนะไอ้เฮียกูแจ้งความแล้วไอ้สัตว์กูบอกเลยกูไม่สนด้วยไม่ว่าจะเงินกี่บาทก็ตามอ่ะผมไม่ปล่อยแน่นอนผมบอกเลยไม่ว่าจะเงินแค่พันสองพันผมก็ไม่ปล่อยครับผมบอกเลยจริงๆมันติดที่ว่ามันมันติดที่ว่ามันมันอยู่ในเกมไง มันติดที่ว่ามันอยู่ในโลกในเกมไงแต่แค่ประมูลเงินนอก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ OdinCity ขอให้สนุกกับการสวมบทบาทนะคะ
พี่ฟ้าพาหลุดไม่ไม่ไม่ได้หลุดครับเอาจริงๆคือแบบไอ้เหี้ยมันตัดกากมันมันตัดกากโง่ๆอ่ะไอ้เหี้ยแบบ ไอ้เหี้ยมานั่งคิดๆดูแล้วมันมันแบบมันมันมันก็เสียนะมันมันก็เสียแล้วเอาจริงเสียความรู้สึกไอ้เหี้ยเอาจริงคือผมผมบอกแล้วนะว่าแบบใครจะเข้ามาเร็วใครจะเข้ามาช้ามาก่อนมาหลังผมไม่ได้สนด้วยผมมองว่ามันก็คือคนในแก๊ง ช่วยได้กูก็ช่วย ผมบอกแล้ว ถามว่ามันได้รู้ใจคนอ่ะไก่เงินไก่เงินแค่นี้ถามมันคุ้มไหมมันก็คุ้ม มันก็คุ้มไก่เงินแค่นี้ได้รู้ใจคนอ่ะเหมือนซื้อใจคนอ่ะมันมันก็ได้รู้เว้ยเออ ดูอย่างพวกไอโคบงไอโคบาดิดูอย่างเพื่อนผมดิน่ะผมช่วยผมผมช่วยเติมยอดครบไปกี่คนอันนี้ผมไม่ได้จะพูดเอาเท่หรือว่าแบบบอกว่าบอกว่าผมรวยหรือว่าอะไรนะ เอออันไหนช่วยได้ผมช่วยอันไหนขาดอ่ะผมช่วยได้ครับอันเนี้ย แต่ถามว่าอันเนี้ยมันมาทำมันมาทำกับผมอย่างเงี้ยคือมันมันมันไม่มีใครโอเคหรอกกูจะบอกให้
พี่ฟ้าไม่ต้องเรียกเสี่ยหรอกเรียกเฮียดีกว่าไหม
ขอบคุณน้องโจ้ด้วยครับสิบดาวครับ เฮ้ยทำไมอยู่กันแค่เนี้ยสวัสดีครับทุกคน
ผมผมเก็บหมดแล้วเก็บหมดเก็บหมดเลย
ทำไมอยู่กันแค่เนี้ย
เออก็มันตาย
เพื่อนตายพี่เขาตายเขาตาย
อยู่แลนด์มันพี่อยู่แลนด์แลนด์น้ำเงินพี่
เฮ้ยพี่พี่อยากเล่น airdrop airdrop
ไปไปเล่น airdrop ดีกว่าไปเล่น airdrop ดีกว่า
ปะปะปะใครใครเหลือก็เล่น airdrop เลยใครที่เหลืออยู่อะปะ
เฮ้ยไอได้ข่าวไอเสี่ยไทม์ไอวันนี้มีใครได้ไปคุยกับไอเสี่ยไทม์บ้างวันเนี้ย
ไอพี่ผมวันเนี้ยผมอะไปกับพี่แจ็คใช่ป่ะแล้วผมขับรถไปผมบอกโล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 มาคุยกันหน่อยแม่งก็ขับรถหนีเลย
ใช่เหรอ
ขับรถหนีผมเลย
มันขับรถหนีอะไรไอ้ไอ้แจ็คมันโทรมาบอกพี่นอกโลกมันบอกว่ามันบอกว่าไอเสี่ยไทม์ฝากบอกฝากบอกว่าเอามาอีกสามหมื่นเอารถไปเลยพ่อมึงไงไอ้เหี้ย
เราเหลี่ยมปะเราเหลี่ยมดีไหมให้มันให้รถเราก่อนแล้วก็ไม่ต้องให้มัน
ไม่ไม่ไม่คือกูอยากกูคือมันมันมันกูว่ามันก็โตแล้วเว้ยกูว่ามันน่าจะคุยรู้เรื่องเว้ยมันต้องไม่ต้องเหลี่ยมหรอกไอ้เหี้ย มันมันโตแล้วเว้ยมันน่าจะคุยรู้เรื่องเว้ยเอาจริงๆอ่ะคือคือกูอ่ะคนช่วยมันออกเงินเว้ยแทนที่มันจะมาถามมั่งนะเว้ยว่าเอ้ยวันนี้เอารถไปใช้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนผมมาเอารถนะวันนี้เอารถไปใช้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนผมมาเอารถนะไม่มีเหี้ยอะไรเลยอันนี้คือแบบไม่ทงไม่ถามไม่เหี้ยอะไรเลย
มาดักเล่นต่อนะ
เอ็นเอ็นเอ็นเล่นระดับพี่แจ็ค
ไอ้สัตว์
เล่นระดับ เล่นระดับ
เล่นระดับของได้
มารับเอ้ยใครมีรถบ้างอ่ะมารับหน่อยแลนแดงไม่มีรถ
ได้ได้พี่
เราได้มันหนึ่งกระทงนะ เอ็ม ซี อ่ะแทงแทงแทงก่อนเวลา
มันแทงเหรอหรือว่าไง
ไม่ถึงแทงเฉย
ไอ้แจ็คเพื่อนเพื่อนบอกเพื่อนบอกไอ้เหี้ยทามันขับหนีไม่ใช่เหรอมึงไปคุยกับมันตอนไหน
ใช่ใช่มันขับหนีผมขับตามไปแล้วรถแม่งแรงจัดเลย
ตังมาคืนพี่ที่พี่ออกไปแล้วพี่ก็เอามันก็เอารถไปเลย
หมดยัง
แต่มันเป็นกรรมสิทธิ์ของแก๊งไม่ใช่หรอ
ไม่แต่ตังมันออกเยอะกว่าจริงๆมันก็
อ้าวใช่ก็ตังมันออกเยอะกว่าแล้วแล้วกูช่วยออกปะล่ะกูก็ช่วยไง
ใช่ถึงบอกไงว่าเอาตังมาคืน
มันไม่มีมาถามหรอกไอ้เหี้ยแบบเออเอารถไปใช้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนผมมาเอานะเพื่อนผมจะใช้อะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยไอ้เหี้ย
เอาเพื่อนเราออกไปหมดยัง
พี่ฟ้ามา
พาพาวหน่อยน้อง